สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะเพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้ต้นไม้ประดับต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ วันนี้พามาดูต้นไม้ฟอกอากาศนะคะนี่คือ ตากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆตากแดดก็คือเอาวางไว้หน้าบ้านนะคะหน้าบ้านที่มีแดดนะคะ คือไม่ได้เข้าร่มเลยนะคะอันนี้เป็นต้น ว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกค่ะแล้วก็เอาตากแดดไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็กวักมรกตนะคะแล้วก็ลิ้นมังกรค่ะเขาก็จะ ออกเหลืองไปหมดเลยนะคะคือ ไม่เอาเข้าร่มนะคะไม้พวกนี้เขาจะชอบ แสงแดดรำไรนะคะไม่ได้ตากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเหลืองแบบนี้นะคะ มีต้นว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะลิ้นมังกรแล้วก็กวักมรกตนะคะเพื่อนๆนี่ต้นไม้พวกนี้เราต้องปลูกในร่มบ้างนะคะเอายกกระถางเข้าไปในร่มนะคะเป็น ไม้อวบน้ำนะคะไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆกวักมรกตนี่ไม่ด่างนะคะเหลือง <laughs> อันนี้ก็คือแดดรำไรนะคะเพื่อนๆนี่สวยงามนะคะ คือเป็นชายคาบ้านอยู่นะคะใบเขาก็เลยเขียวๆนะคะเพื่อนๆวิธีแก้ไขนะคะเราให้เรายกเข้าในร่มนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยพรวนดิน ลงไปนะคะบำรุงใบนะคะปุ๋ยบำรุงใบนะคะเพื่อนๆจะได้งามๆเหมือนเดิมนะคะ มาแนะนำวิธีนะคะเพื่อนๆจะได้ออกดอกนะคะเป็นมงคลแล้วก็จุดธูปขอพรได้ด้วยนะคะว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ